สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาไปร่วมงาน เอ่อ ทำบุญบ้านที่บ้านเพื่อนนะคะ ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เราจะเดินทางโดยขึ้นรถไฟฟ้าจากสถานีแพร่กษาไปลงที่อโศกนะคะ แล้วเราจะไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินกันต่อนะคะ พา ชมดูบรรยากาศรอบข้างกันค่ะ พอเราลงไปที่สถา เราไปขึ้นสถานีสุขุมวิทนะคะ จะพอมาขึ้นสถานีสุขุมวิทเสร็จ เราก็จะไป ต่อกันที่สถานีเตาปูนนะคะ เราจะไปขึ้นสายสีม่วงกันต่อค่ะ พอขึ้น เอ่อ รถไฟใต้ดินกันนะคะ เราก็มารอรถไฟกันต่อนะคะ เพื่อจะไปลงที่สถานี สาธารณสุขค่ะ เดี๋ยวเราก็ ไปถึงบ้านเพื่อนอยู่แถวห้าแยกปากเกร็ดนะคะ ก็ต้องอาศัยเดินทางโดยวิธีนี้นะคะ สะดวกและก็รวดเร็วด้วยค่ะ ทำให้เรา ไม่เสียเวลากับการเดินทางมากนะคะ สะดวกสบาย นะ แต่กว่าจะไปถึงห้าแยกนี่เราก็ต้องลงจากสถานีแล้วเราก็คงไปต่อแท็กซี่นะคะ แล้วก็จะไปถึงบ้านงานนะคะ ถึงบ้านงานกันแล้วนะคะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ เขาจัดเตรียมสำหรับ เอ่อ นิมนต์พระทั้งหมด เก้า รูปนะคะ ในงานนี้นะ เตรียมไว้อย่างสวยงามนะคะ ข้าว ที่จะถวายเพลพระคุณเจ้านะคะ
สัพพะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยภะ คณานุภาเวนะสีตยานุปยัญชนานุภาเวนะอาตุสังปตมโนทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวรังวิโมทังมหิติโอเตนะเถระพุทธเทนะสมาปยันโตอิโตปเตสวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตช
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปะ พยัญ
ยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง พุทธคังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ
อันนี้
สัพพวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่มีบิดา
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติ ภา
คุณเจ้ากำลังเจิมหน้าบ้านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ